เราเคยเห็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นกองหน้าตีลังกา เป็นโค้ชซุปตา เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา แต่คุณไม่เคยเห็นฮีแบบนี้แน่
เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม
พี่ซิโก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณทำให้ผมแปลกใจอีกแล้ว
อีกแล้วทำไมอ่ะ
ผมมาเจอผมนึกว่าคุณเป็นพรีเซนเตอร์ไปแล้ว ตอนนี้คุณเป็นนักร้องแล้วนะ
ครับ
โอ้โห เห็นจึงอยากจะขอ โอ้โห
<laughs>
ขนลุก
เออ
อะไรเนี่ย
มันเหมือนกับว่าแฟนบอลเนี่ย
อ่า
ให้กำลังใจเชียร์เรามาตลอดตั้งแต่เราเป็นผู้เล่น แต่วันนี้เราจะทำอะไรให้ไปตอบแทนเขาบ้าง
คือเพลงชัยชนะโดยต้องต้องเรียนคุณผู้ชมว่า
ครับ
ร้องโดยคุณป๊อต
อ่าใช่
และมีเสียงโอเปร่าของคุณสันติลุนเพ
โอ้โห นั่นมัน
อันนี้มาแบรนด์มาคอนเซปต์ใหม่ สาม แต้ม ชัยชนะ สาม คน สาม ไอดอล เอาคุณซิโก้ยัดเข้าไปอีกคนหนึ่ง
โอ
มันต้องเป็นความภูมิใจ
้ <laughs>
มากๆเลยนะ
ถือว่าเป็นเกียรตินะ เพราะว่าพี่ป๊อตเนี่ยชอบบอลอยู่แล้ว
ไม่น่าเวลาเขาร้องเพลงบนเวทีเขาแบบขาเขอก็จะก็จะ
และ <laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วทีนี้ก็ก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสพอเจอสองท่านนี้แล้ว
เนี่ยอ่า
เอาลองดูนะ
ซึ่งคอนเซปต์ของทั้งหมดเนี่ยก็คือคือเขาต้องการเชียร์ทุกความทุ่มเท
ครับ
และพยายามจะบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนกับกีฬา Life is sport
อ่า มันเหมือนกีฬา คนเราทุกคนเนี่ยนะครับ ใช้ชีวิตเนี่ย มันมีล้ม
อ่า
มันมีลุก
ครับ
ทำยังไงล้มแล้วจะต้องลุก มันมีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ปัญหาอย่างเช่นเราเจอคู่ต่อสู้เนี่ย
ครับ
มันมีทั้ง เจอทีม เล็กเจอทีมใหญ่
เออ
แล้วแต่ละครั้งจะจะไม่เหมือนกัน เป้าหมายเนี่ยเราต้องการอะไร
เออ
ชัยชนะ
ชัยชนะอืม
แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องเจอคู่ต่อสู้ที่แบบเก่งกว่า
ครับ
แต่มันมีเป้าหมายรอง มันไม่ใช่แค่ชัยชนะจากการแข่งขันนะ ชัยชนะจากแฟนบอล คุณเล่นยังไงให้ได้ใจ
ต้องทำยังไง
ทำให้ดีที่สุด แล้วก็พัฒนาตัวเอง
คือผมว่าคนชอบเพลงนี้แน่นอนเพราะตอนนี้พี่โก้ทำอะไรเนี่ยแค่พี่โก้บอกว่าจะร้องคนก็ก็โอ้โหสุดๆแล้ว
คือคือพี่อยากจะบอกว่าร้องเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าพี่โก้จะเป็นนักร้องนะแต่เป็นการสื่อชัยชนะ
ครับ อ่า
ที่เราจะต้องการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใกล้อันใกล้นี้คือซีเกมบอลโลก
อ่า
โอลิมปิก แฟนบอลให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติที่เราคุมอยู่แล้ว แต่วันนี้เราอยากจะบอกว่าเอาเพลงนี้สื่อความหมายว่ากับคนไทยทุกคน คุณจะต้องไปใช้ชีวิตฝ่าฟัน ในการที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอยู่เนี่ยจะต้องทุ่มเทนะ จะต้องมุ่งมั่นนะ ถึงจะได้ไปสู่ความสำเร็จ
ต่างคนต่างมี mission ของตัวเองนะ
ใช่
พรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไปเพลงกีฬาที่จะฮอตที่สุดในซีเกมส์ครั้งนี้